Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการคอคนรักรถ Carlover Review นะครับ <laughs> วันนี้นะครับเราอยู่กับความเป็นรถที่เป็น High Performance นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ข้างๆนะครับก็คือ Audi นะครับ อาร์ เอส ห้า นะครับ Coupe Quattro นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ต่อยอดมาจากรถ Audi เอ ห้า นะครับ ซึ่งเป็นรถระดับ High Performance อีกรุ่นหนึ่งนะครับจากค่าย Audi เองนะครับ ซึ่งหลายๆค่ายทางยุโรปนะครับเขาก็มีออกมาจำหน่ายกันแล้วนะครับ ตอนนี้ทาง Audi ก็เอามาจำหน่ายกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับลายที่เข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นตัวที่เป็น อาร์ เอส นะครับ โอ้โห มีแทบจะเกือบทุกรุ่นย่อยของเขาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปดูที่ศูนย์ของ Audi เองครับ ครับมาดูภายนอกครับ เราต้องพูดถึงความเป็น อาร์ เอส ก่อนนะครับ ในการที่ตกแต่งของเขาจะเน้นด้วยความเป็นสีดำอ่าเรามาดูที่กระจังหน้าก่อนเลย เห็นไหมครับ แทบจะเป็นกระจังหน้าชิ้นเดียวเลยนะครับ เป็น single frame นะครับ ก็เป็นสีดำสนิทรวมถึงโลโก้เขาด้วยนะครับ โลโก้เขาเองก็เป็นสีดำ ตัวเพจนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของ อาร์ เอส เองนะครับ ก็เป็นสีดำเช่นกัน แล้วก็แทรกด้วยความสีแดงตัดลิ้นชายล่างนะครับ ก็ใช้เป็นสีดำเช่นกันนะครับ แล้วก็รวมถึงสีของตัวรถนะครับ สีตัวนี้นะครับก็คือ Nardo Grey นะครับ สีนี้นะครับก็คือเป็นสีที่เด่นของเขานะครับ มาต่อที่ไฟหน้าอ่าอาจจะดูดูแล้วก็เป็นไฟหน้าปกตินะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นของวิวัฒนาการนะครับของเทคโนโลยีนะครับของไฟนะครับ ซึ่งตัวนี้เราแทบจะไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย คนเดินผ่านเราขับขี่บนท้องถนน ไฟจะหลบให้ดับให้อัตโนมัติหมดเลยอ่าแล้วก็มี fog lamp มาให้นะครับ ก็รวมถึงช่องดักลมต่างๆนะครับ ก็มีให้ แล้วจาก fog lamp นะครับ เรามาที่ด้านข้างนะครับ ก็มาที่ซุ้มล้อนะครับ ก็โป่งด้านข้างนี่ครับ ก็ถ้าสังเกตดีๆครับ ก็จะมีความนูนมากขึ้นนะครับ จาก เอ ห้า เองก็คือจะนูนโป่งออกมาประมาณ หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็มีช่อง intake มาให้เพื่อเป็นการให้ลมมาระบายความร้อน แต่จริงๆแล้ว อันนี้ก็แค่เพื่อความสวยงามเฉยๆ แล้วก็มาที่แม็กนะครับ ก็ให้มาขนาด ยี่สิบ นะครับ แล้วก็หุ้มด้วยยาง สองเจ็ดห้า สามสิบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ส่วนของ แม็ก เองก็มาจาก Audi Sport เองนะครับ แล้วก็ตัวของ Caliper Brake นะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นของ Audi Sport เช่นกันนะครับ ก็คือของตัว อาร์ เอส นะครับ อ่ะ ในด้านข้างนะครับ ถ้าสังเกตเห็นนะ ตัวนี้อีกเช่นกันนะครับ ก็เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของ อาร์ เอส ห้า นะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ รวมถึง กระจกมองข้างอันนี้แปลกตานะครับ ก็มีความเป็นโครเมียมแทรกเข้ามาอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็จะเป็นสีดำหมดแต่เนี้ยมีแค่กระจกมองข้างเท่านั้นที่จะเป็นสีโครเมียมเข้ามา ตัวของไฟเลี้ยวนะครับก็เป็น แอล อี ดี นะครับรวมถึงเส้นสายต่างๆนะครับก็จะเห็นชัดเจนมากอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของ Audi เองนะครับและที่สำคัญนะครับบนหลังคาก็ใช้เป็นสีดำเช่นกันนะครับแล้วก็ เป็น panoramic sunroof ด้วยนะครับแล้วก็กระจกก็คือบานบานใหญ่พอสมควรครับมาที่ด้านท้ายกันต่อนะครับด้วยความเป็น Audi นะครับก็ยังเห็น สันเหลี่ยมคมได้ชัดเจนอยู่เช่นเดิมนะครับที่ลากจากด้านหน้ามาถึงด้านท้ายนะครับครับรวมถึงด้านท้ายนะครับโป่งด้านท้ายนะครับก็ มีช่อง intake เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่สามารถเอาลมเข้าไปได้จริงนะครับ ส่วนสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับเล็กๆแต่ดูดุรวมถึงโลโก้นะครับก็ใช้สีดำอีกเช่นกันครับส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็เป็น Full แอล อี ดี Diffuser นะครับ ก็ใช้เป็นสีดำนะครับรวมถึงท่อคู่ต้องบอกว่าใหญ่โตโมโหฐานมากครับจริงๆท่อใหญ่มากเท่าฝ่ามือผมเลยเนี่ยเสียงนี่ดุดันเร้าใจจริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับในความเป็นสปอร์ตนะครับในความเป็นคูเป้นะครับฝาท้ายก็ยังมี kick sensor ให้อ่า อ่าเตะเปิดได้นะครับแต่เตะปิดไม่ได้นะครับต้องใช้มือปิดเอาพื้นที่ข้างหลังนะครับก็กว้างขวางพอสมควรนะครับแล้วก็ยางอะไหล่ก็ให้มาเป็นยางแปดสิบนะครับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือเป็นยางแค่ใช้วิ่งชั่วคราวเท่านั้นนะครับเราดูภายนอกกันเรียบร้อยนะครับความหล่อความดุดันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าจะดุจะสปอร์ตมากมายแค่ไหนนะครับรวมถึงไปทดสอบสมรรถนะกับเครื่องยนต์สี่ร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแล้วก็หกร้อยนิวตันเมตรกันดีกว่าไปตามผมมาเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในเจ้า Audi อาร์ เอส ห้า นะครับ อาร์ เอส ไฟว์ ครับ Quattro นะครับโหต้องบอกว่า หลังจากเราชมภายนอกแล้วเห็นความสวยงามนะครับแล้วพอมาข้างในโอ้โห ต้องบอกเลยว่า กลิ่นอายของความเป็นสปอร์ตนะครับความดิบความดุดันนี่แบบโอ้โหมันดูแบบสวยจริงๆนะครับไงแต่เดี๋ยวผมขอนิดนึงก่อนว่าพอดีผม อยู่ใน รถคนเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอถอดแมสนิดนึงก็จะได้พูดคุยกันได้สะดวกมากขึ้นนะครับอ่าแรกสัมผัสมารู้สึกถึงความดิบนะครับความดุดันนะครับในสไตล์ในการตกแต่งต่างๆนะครับไม่ว่าตั้งแต่พวงมาลัยลายเคฟล่าให้ถึงความสปอร์ตมากพอสมควรพวงมาลัยเหมือนรถแข่งเลยแล้วกันนะครับก็มี การจับหรือเส้นผ่าศูนย์กลางที่ไม่ได้ใหญ่โตครับก็คือจับกระชับมือมากนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยที่เป็น multifunction ด้วย ก็สามารถควบคุม ระบบต่างๆในรถได้นะครับ แล้วก็จุดสำคัญนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดที่เป็น โหมดหลักของเขานะครับ ก็คือโหมด อาร์ เอส นะครับ ก็ซึ่งใช้งานง่ายใช้งานสะดวกนะครับ อันนี้เรามาดูถึงภายในก่อนนะครับ ก็หน้าจอมาที่หน้าจอก่อนนะครับ หน้าจอที่เป็นมาตรวัดต่างๆนะครับ ก็เป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ก็เป็นจอ แอล อี ดี แล้วนะครับ ก็ในหน้าจอแรกก็บอกในการวัดต่างๆของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับ เป็นส่วนของเครื่องเสียงนะครับ ก็สามารถดูว่าเราเล่นเพลงอะไรเราอะไรได้ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นของบลูทูธนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้ผมชอบเพราะน้อยค่ายที่จะเอา เอ่อ Navigator มาใส่ตรงหน้าจอนี้แบบเต็มเต็มหน้าจอเลย เห็น ทั้งหน้าจอเนี่ยเป็น Navigator หมดเลย เป็นแผนที่หมดเลย พอเราใช้ในโหมด อาร์ เอส นะครับ มันหน้าจอมันก็จะมีการเปลี่ยนให้นะครับ ว่าเป็นหน้าจอแบบว่า Style Racing นิดนึงนะครับ ก็จะเป็นวัดรอบ แล้วก็ตัวความเร็วก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะมีบอก power แล้วก็มี torque แล้วก็มาพูดถึงอีกส่วนหนึ่งนะครับ ต้องเป็นบอกว่าเป็น bucket seat นะครับ แล้วก็เป็น โอ้โห สปอร์ตจ๋าเลยดีกว่า bucket seat ก็คือเป็นเบาะเบาะเบาะเป็นรถแข่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คือปรับได้ แปด ทิศทางนะครับ มีสามารถมี lumbar support นะครับ มีมีตัวนวดด้วย โอ้ขับไปทางไกลสบายๆฟินมากนะครับ แล้วก็ตัว วัสดุที่ทำก็เป็น fine nappa นะครับ ก็คือเป็นหนังหนังแท้นะครับ ก็คือเป็น fine nappa นะครับแหมแตกต่างจริงๆแตกต่างจริงๆกับ รถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ แล้วก็ในส่วนการตกแต่งอื่นๆนะครับ ก็มีการแทรกในส่วนของ Kevlar นะครับนะฮะในส่วนของ Kevlar ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้านะครับ แล้วก็คอนโซลตรงกลาง แล้วก็แทรกด้วย Piano Black มาที่ในตัวของ จอ multifunction นะครับ ก็ให้มาขนาด สิบ นิ้วนะครับ ก็ถือว่าใหญ่โตนะครับ ก็เป็น ตั้งขึ้นมาอยู่ตรงคอนโซลเลย ก็มีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกได้ใช้นะครับ ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ถัดลงมานะครับ ก็เป็นแอร์ที่เป็นดิจิตอลนะครับ ก็แยกอิสระ สาม โซน ซ้ายขวาหลังก็คือ สาม โซนเลย แยกแยกกันอิสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเย็นนะครับ ก็แยกกันเลยว่าคุณจะใช้ความเย็นเท่าไหร่ เลือกกันเอาเลยตามความใจชอบนะครับ เครื่องเสียงนะครับ โอ้เขาก็ใช้ในส่วนของ บี แอนด์ โอ ด้วย ต้องบอกว่าลำโพงเยอะมาก แล้วก็ถัดลงมานะครับ ในส่วนของแอร์ดิจิตอลครับ ลงมาก็ปุ่มที่ปรับโหมดนะครับ ก็จะมีทั้ง auto มี comfort แล้วก็มี dynamic นะครับ แล้วก็ในคันนี้ครับ ก็จะมีโหมดพิเศษอีกหนึ่งโหมดก็คือ อาร์ เอส นะครับเราก็สามารถเซตได้เลือกเลือกตามความชอบของเราว่าเซตไว้หนึ่งกับสอง หนึ่งอาจจะเป็นแบบนั้นสองอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็มีความแตกต่างเราสามารถเลือกได้แล้วก็มี Engine Start Stop นะครับแล้วก็มีปุ่ม Auto Stop นะครับแล้วก็มีปุ่มปิด Traction Control แล้วก็ปุ่มปิดเซ็นเซอร์เตือนนะครับแล้วก็มีปุ่มปิดหน้าจออันนี้ดีนะมีปุ่มปิดหน้าจอพอพอวิ่งกลางคืนแล้วไฟมันก็แยงแล้วก็มีที่เท้าแขนนะครับแล้วก็มี power outlet ให้สองตัวนะครับตรงที่เท้าแขนแล้วก็ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ที่เป็น ยู เอส บี เดี๋ยวเรามาพูดถึงการขับขี่กันบ้างนะครับกับเครื่องยนต์ที่เป็น วี หก นะครับ สองพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะ หกร้อย นิวตันเมตร โอ้โห ก็ต้องบอกว่า นะครับ เหยียบเป็นม้า นี่ นี่ผมใส่ อาร์ เอส นะ อันนี้ อันนี้แค่เหยียบ เหยียบเบาๆ สั้นๆ นะครับ มันให้แรงกระชากได้แบบ กลิ่นอายความดิบความสนุกสนานในการขับขี่ในส่วนของความเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เหมือนเป็นการต่อยอดมาจากตัวของ Porsche เองด้วยนะครับ ก็ ให้ความสนุกสนานแล้วก็ให้ กลิ่นอายที่แบบว่ามันมีความเป็นซูเปอร์คาร์อยู่ในตัวอ่าก็กับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หก สูบนะครับ ก็มี turbocharger ใส่ให้มาด้วยนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ แรงม้าที่ให้มาก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย รอบถึง หกพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร ต้องบอกโหสูงมาก แล้วก็เริ่มทำงานตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบถึง ห้าพัน รอบนะครับ ผนวกกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด นะครับ แล้วก็มี Tiptronic ให้นะครับ สามารถปรับเกียร์เป็น manual ได้นะครับ แล้วก็มีเอ่อ paddle shift ให้ที่พวงมาลัย ในส่วนของ handling นะครับ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ไปได้ดังใจ มีแก๊ปนิดนึง แต่ก็ไม่เหมือนบางค่ายบางยี่ห้อ ก็คือแบบว่าพอเลี้ยวปุ๊บมันไปไว แต่นี่มันไม่ได้ไปไวขนาดนั้น คือแบบมันค่อยๆไป แต่ก็เปลี่ยนเลนได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างเองนะครับ ก็เป็นช่วงล่างที่ต้องบอกว่าเป็น อาร์ เอส Sport นะครับ เป็น เป็น Quattro ด้วยนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา อ่ะ เรากลับมาที่โหมดการขับขี่ อันนี้ผมอยู่ Comfort Comfort ก็คือเป็นโหมดที่ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยผมอยู่ในเมืองก็ขับ ผมคิดว่ามันก็ขับสบายๆนะในเมืองในต่างๆ ก็เขาก็มีการปรับค่าต่างๆให้อัตโนมัติอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเองนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์นะครับ มันก็จะเป็นแบบเหมาะสำหรับวิ่งในเมืองนะครับ ก็ผมว่ามันเป็นรถที่ในเมืองก็ได้ นะครับ จะสนุกก็ได้ จะแบบขับแบบบู๊ดุเดือดก็ได้ โอ้ ผม take ออกมา สี่จุดเจ็ด วินะครับแต่จริงๆเราอาจจะอยู่ที่พื้นที่ด้วยในส่วนของ โรงงานเขาเคลมมาไว้นะครับก็จะอยู่ที่ สามจุดเก้า อันนี้ผมได้ สี่จุดเจ็ด วิเดี๋ยวเรามาดูถึงความปลอดภัยกันบ้างนะครับตัดออกไปพอสมควรนะครับก่อนที่เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยก็เนื่องจาก ด้วยราคาราคาที่เขาอยากให้ผู้บริโภคจับต้องได้ง่ายที่สุด Cruise Control ก็ให้มาเป็น Cruise Control ปกติ Traffic Assist ให้นะครับแล้วก็มีเวลาเราจะลงจากรถหรืออะไรก็ตามแต่นะครับก็มีเตือน ในการเปิดประตูมันจะกว้างมากนะครับก็เลยทำให้อ่ะมีเตือนเนี่ยผมชอบชอบมากเลยนะเตือนแล้วเรารู้ว่าเออมีมีรถจะมาหรือมีคนเข้ามาใกล้หรืออะไรก็ตามแต่เวลาเปิดแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุน้อย ครับผมตอนนี้นะครับผมก็ มานั่งอยู่ ผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมให้น้องทีมงานนะครับก็นั่งข้างหน้าแล้วก็ปรับเบาะให้ อ่าพอดีกับ ที่เขานั่งนะครับโดยนั่งแบบสบายที่สุดนะครับตอนนี้ โอ้ นานๆครับจะเจอรถคูเป้ที่เป็นค่ายจากฝั่งยุโรปนะแล้วผมมาเข้ามานั่งได้ผมบอกนะครับว่าผมหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับก็ต้องบอกเลยว่า headroom ก็ยังเหลือนิดนึงอ่ะ จริงๆถ้าผมผมพิงสุดเนี่ย headroom ก็ชนแต่ถ้าโดนกระเด้งกระเด้งหน่อยก็คงหัวชนหลังคาพอสมควรผมก็ต้องลดลงนิดนึงแต่พอลดลงนิดนึง headroom เหลือประมาณสักสองนิ้วสองนิ้วนี่ครับประมาณนี้ ก็ยังนั่งสบายอยู่เข่าไม่ติดผมบอกไว้ด้วยว่าแอร์เป็นสามโซนครับก็ข้างหลังเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับแต่ก็ เพิ่มในส่วนของพัดลมไม่ได้นะครับพัดลมก็มาจากข้างหน้าอย่างเดียวแต่สามารถปรับอุณหภูมิ ว่าจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ได้นะครับแล้วก็ เบาะ นะครับก็สามารถพับได้นะครับพับลงมาได้ก็น่าจะเป็นอ่าหกสิบ สี่สิบนะครับก็สามารถ เก็บสัมภาระที่ยาว มากขึ้นได้นะครับก็คือพับเบาะลงมานะครับแล้วก็ตรงกลางมีที่เท้าแขนให้ นะครับมีที่วางแก้วให้นะครับนะสะดวกสบายแต่ถ้าเราจะไม่ใช้ที่เท้าแขนมีผู้โดยสารสองคนสามคนน่าจะนั่งไม่ได้เพราะตรงกลางเขามีเหมือนเป็นที่วางของนะครับไว้ตรงกลางนะครับไฟ outlet ข้างหลังให้แต่จริงๆก็น่าจะใส่เป็นช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี มาเลยเพราะจริงๆก็ คันนี้ ยู เอส บี จริงๆมีแค่สองช่องเองนะครับก็เป็นช่อง ยู เอส บี ปกตินะครับแล้วก็เป็น Type C อีกช่องหนึ่งนะครับอยู่ตรงที่เท้าแขนแหมก็ถือว่าเป็นหนึ่งรถ คูเป้ จริงๆมันก็กึ่งสปอร์ตแล้วแหละนะครับก็ผมก็สามารถนั่งผู้โดยสารตอนหลังได้สบายๆโอเคสำหรับพื้นที่ข้างหลังนะครับเราก็ประมาณเท่านี้นะครับก็ผมก็หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดต้องบอกเลยว่าเข้ามานั่งได้ไม่ใช่ Dog Seat หรือว่า Children Seat แล้วนะครับก็สำหรับเจ้า อาร์ เอส ห้า Coupe Quattro นี่นะครับก็ ผู้ใหญ่อย่างผมเนี่ยตัวใหญ่ๆเงี้ยก็นั่งได้สบาย ว่าเป็นไงกันบ้างครับกับเครื่องยนต์ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับกับ หกร้อย นิวตันเมตร โอ้ผมบอกเลยว่า เหยียบปุ๊บหลังติดเบาะเหยียบปุ๊บหลังติดเบาะนะครับ ความประทับใจมีสูงพอสมควรนะครับ แต่กับความคุ้มค่าล่ะ มันคุ้มมากแค่ไหนนะครับ ราคาผมบอกก่อนว่าราคาเนี่ยหลาย ๆ ท่านได้ยินแล้วก็อาจจะตกใจ กับราคานะครับ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าราคานี้เอาใจผู้บริโภคจริง ๆ นะครับ เพราะคู่แข่งของเขาเองนะครับ ราคานี้แตะ สิบ ล้านกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สี่ หรือว่า ซี หกสิบสาม นะครับ แต่ตัวนี้นะครับสำหรับเจ้า อาร์ เอส ห้า นะครับ กับราคาเท่านี้นะครับ ก็เหมาะกับผู้บริโภคที่มีไลฟ์สไตล์นะครับ ที่ชอบความเป็นคูเป้แฝงอยู่ด้วยความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เป็น High Performance นะครับ ก็ต้องบอกว่าในการขับขี่ของผมตลอดเส้นทางมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ก็ กำลังของเครื่องยนต์ทำงานได้ดี โอ้โหต้องบอกว่าดีมากเลยดีกว่านะครับ ให้แรงในการอัตราเร่ง หรือว่าจะเหยียบคันเร่งแซงต่างๆนะครับ มาได้ดั่งใจนะครับ รวมถึง handling ของพวงมาลัยช่วงล่างนะครับทำงานประสานกันได้ดี นะครับแต่แต่นะครับแต่แต่ก็ยังติดอยู่ว่าระบบต่างๆ ในความปลอดภัยที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆนะครับ อาจจะให้มาน้อยนิดนึง ก็เนื่องจาก ทางผู้บริหารของ Audi เองนะครับ พยายามลดสเปคตรงนั้นที่ไม่จำเป็นจริง ๆ นะครับ ก็ลดเพื่อให้ราคาลงมาเพื่อให้ผู้บริโภคหลาย ๆ ท่านสามารถจับจองได้อ่า และการขับขี่ของผมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ อยู่ประมาณ เก้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่ได้ค่อยได้เหยียบมากนะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็ถือว่ารับได้จริง ๆ รับได้มากเพราะบางท่านนะครับที่เอาไปทดสอบกันก็มีต่ำกว่านี้จริง ๆ นะครับ มีประมาณ ห้า กิโลลิตร สามจุดเก้า กิโลลิตรก็มีนะครับ แต่ในระยะในเมืองนะครับ ผมก็ใช้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด กว่าๆนะครับกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าในเมืองก็อัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ได้สูงมาก นอกเมืองใช้ความเร็วพอประมาณ อัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ได้สูงมาก ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับในการได้มาทดลองขับนะครับรถ High Performance จากค่าย Audi นะครับก็คือเจ้า อาร์ เอส ห้า Coupe นะครับ Quattro นะครับท่านใดที่สนใจก็ไปทดลองขับได้ที่ศูนย์ Audi ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมรายการของคนรักรถ Carlover Review นะครับได้ทุกวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งนะครับทาง ที วี ห้า เอช ดี วัน กด หนึ่ง นะครับ รวมถึงอีก สาม ช่องทางออนไลน์นะครับ ช่องทางแรกนะครับ Facebook Fanpage คอคนรักรถ Carlover นะครับ ช่องทางที่ สอง นะครับ ติดตามย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube รายการของคนรักรถนะครับ ช่องทางสุดท้ายนะครับ ติดตามข่าวสารยานยนต์นะครับทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วาไรตี้ ดอท คอม ครับ และสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับ ที่มอบรถ All New Isuzu D-Max นะครับให้ทางทีมงานเราเดินทางมาถ่ายทำรายการในทุกๆ ครั้งนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วก็เป็นหนึ่งรุ่นนะครับจากตระกูลแมวเหมียว
ป้องกันน้ำอ่าเราได้ลุยน้ำกันแล้วครับวันนี้น้ำท่วม